บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ทุกท่านเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีการ อนุมัติงบประมาณของอสมเพิ่มเงินขึ้นได้นะครับก็จะได้เงินขึ้นมานะครับเดือนเดือนพฤษภานี้ก็ได้แล้วนะครับพวกเราที่อยู่ที่ที่ผมได้นะครับนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดี สมสมที่ทำงานปิดทองหลังพระมานานนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
แจ้งข่าวดีคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะรอคอยการจ่ายเงินตกเบิกหรือว่าเป็นโบนัสซึ่งหลายคนรอคอยว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่อย่างไรแบบไหนสูงสุดในการจ่ายครั้งนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทเลยนะคะและที่สำคัญค่ะเดือนพฤษภาคมนี้งบประมาณจะเริ่มใช้ได้แล้วพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทั่วประเทศค่ะกางกระเป๋ารอการโอนเงินได้เงินก้อนแบบโบนัสจุกๆเลยนะคะและที่สำคัญโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เงินอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศโดยเฉพาะข่าวดีของคุณผู้ชมในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะล่าสุดค่ะหลังจากที่รอกันมานานมากเลยครม.อนุมัติในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเรื่องของการเพิ่มวงเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสจาก หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทหลังจากที่มีการทำงานอย่างหนักต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะก็มีการอนุมัติในการช่วยเหลือแต่รอมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินหรือว่าการช่วยเหลือค่าป่วยการนะคะเป็นเงินเดือนเดือนละ สองพัน บาทเลยแต่ล่าสุดมีข่าวดีออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ครม.มีการอนุมัติแล้วก็ในเรื่องของงบประมาณจะสามารถใช้จ่ายในเดือนเมษายนแล้วก็เดือนพฤษภาคมสามารถดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศได้เลยซึ่งจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ เก้าพัน บาท เก้าพัน บาทมีเงินอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของการจ่ายเงินนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนมาถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลาทั้งหมด เจ็ด เดือนพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมตามปีงบประมาณที่มีการอนุมัติเบิกจ่ายในเรื่องของเงินอสมนั้นยังคงไม่ได้รับการโอนเงินยังคงมีการจ่ายเงินเดือนละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน มาอย่างต่อเนื่องแต่จะมีการจ่ายตกเบิกหรือว่าย้อนหลังเป็นโบนัสก้อนเดียวตุ้มเดียวเลยอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเป็นระยะเวลา เจ็ด เดือนการจ่ายเงินในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะและข่าวดีค่ะก็จะมีเงินเดือนค่าป่วยการค่ะในเดือนพฤษภาคมจ่ายเพิ่มเข้าไปอีกอยู่ที่ สองพัน บาทซึ่ง เจ็ดพัน รวมกับเงินเดือนณเดือนปัจจุบันนั้นนะคะก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ เก้าพัน บาทซึ่งจะมีการเริ่มจ่ายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอรับเลยค่ะวงเงินสูงสุดอยู่ที่ เก้าพัน บาทเลยนะคะยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ